อมรินทร์เขาส่งนิทานคุณธรรมจากพระราชดำรัสมาให้ผมอ่านสนุกสนานดี
ค่ะ
ก็เลยจะขออนุญาตมอบให้ท่านผู้ชมสัก จำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นนิทานคุณธรรมจากพระราชดำรัสสองภาษาเพื่อจะปลูกฝังคุณธรรมประจำใจเพื่อเด็กไทยทุกคน สำนักพิมพ์แพรวเพื่อนเด็ก ทำขึ้นเพื่อให้เด็กกับเยาวชนไทยนั้นน้อมนำคุณธรรมจากพระราชดำรัสของในหลวง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันจนเป็นคุณธรรมประจำใจแนวคิดแต่ละเรื่องนำมาจากพระราชดำรัส ที่พระองค์ท่านพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย เน้นเรื่องคุณธรรมใกล้ตัวเด็กๆ แต่ผ่านความสนุกสนานของวิถีชีวิตแบบไทยๆ และแน่นอนเด็กๆอ่านแล้วสามารถที่จะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันง่ายๆเอาไปปลูกฝังเด็กๆให้ภาคภูมิใจ พระเจ้าอยู่หัวของประชาชนคนไทยทุกคนนั้นพระราชดำรัส พระราชทานเป็นของขวัญสำคัญเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
มีอยู่9เล่ม
อืม
9เล่มนะครับของแพรวสำนักพิมพ์ หรือว่าสำนักพิมพ์แพรวเพื่อนเด็กโดยอมรินทร์ ก็จะมีตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับท่านผู้ชมครับ9เล่มที่ว่านี้เนี่ยไล่กันตั้งแต่การให้
นี่ค่ะ
การสงเคราะห์ช่วยเหลือกันให้อภัยกันไม่ถือโทษกันอันนี้เป็นคุณธรรมสำคัญมาก
ค่ะ
พูดจริงทำจริง การมีวาจาดีพูดอย่างไรทำอย่างนั้น นะครับ ความเพียร การมีความพยายามโดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคน้องไบร์ทลองเปิดให้ดูสักหน่อยสักเล็กน้อยไหม
นี่ค่ะ
นี่ฮะ นะไม่นานเมล็ดก็งอกต้นแตกแยก ต้นแตกยอดผลิใบ ลองไล่ดูเนี่ยนะฮะนี่ก็จะเห็นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ เล่มต่อมา การประมาณตน
การประมาณตน
การประมาณตนคือการรู้จักและยอมรับว่าตนเองมีภูมิปัญญาและความสามารถด้านไหนเพียงใด เล่มต่อมาความรับผิดชอบ
ความรับผิดชอบนี่ค่ะ
การกระทำงานตามหน้าที่ของตน ในระยะหลังเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวท่านพระราชทานพระองค์ท่านพระราชทานพระบรมราโชวาทเรื่องนี้สำคัญหลายครั้งเลยหลายวโรกาส
ค่ะ
คือความรับผิดชอบกระทำงานในหน้าที่ของตนเนี่ยนะครับ เล่มที่6 ความสามัคคี
ความสามัคคีนี่ค่ะ
การรวมพลัง การทำงานทุกอย่างก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดี นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เล่มที่7ความประหยัด
ค่ะ
การใช้ของอย่างคุ้มค่า
อืม
นี่ฮะการใช้ของอย่างคุ้มค่า น้องๆจำ หลอดยาสีฟันของพระองค์ท่านได้ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นภาพที่ประทับใจนะคะ
นะฮะ ความซื่อสัตย์นี่ครับ
ความซื่อสัตย์
ความสุจริตต่อตนเองและผู้อื่นแล้วก็ไม่เอารัดเอาเปรียบ อันนี้สำคัญ และสุดท้าย ความพอเพียง
ค่ะ
นี่ มีกินมีอยู่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่หรูหรา พอดีกับฐานะ
อืม
พอดีกับฐานะ
ค่ะ
นี่ฮะ ทั้งหมดมีอยู่9เล่ม เป็นหนังสือเด็กซึ่งเหมาะสำหรับเด็ก3 ขวบขึ้นไป จะมอบให้ท่านผู้ชม5ท่านเลยก็แล้วกัน
ค่ะ
ท่านละ1ชุด
ชุดละ9เล่ม
ชุดละ9เล่มโอ้โหจัดหนักจัดเต็มสุขหันษาเลย นะฮะ5ท่านท่านละ9เล่ม
ค่ะ
หรือท่านละ1ชุดที่ว่านี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นนิทานคุณธรรม
จากพระราชดำรัสโดยสำนักพิมพ์แพรวเพื่อนเด็กค่ะ
5ท่านแสดงความคิดเห็นแต่จะเมื่อสักครู่เสื้อเราไปแจกตอนไหนนะนับไปจนถึงกี่โมง
แจกถึง 7:21
ถูกต้องเพราะฉะนั้น 7:21 ถึง 7:41
7:21 ถึง 7:41
7:21 ถึง 7:41 นะฮะอย่าเพิ่งส่งตอนนี้ให้ไปส่งตอนนั้นนะฮะตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการแจ้งข่าวบอกเรา
ค่ะ
ให้ไปวงเล็บตอนนั้น 7:21 ถึง 7:41 ว่าเรื่องเล่าเช้านี้เด็ก
เรื่องเล่าเช้านี้เด็กนะคะวงเล็บ
อ้าว 7:21 ถึง 7:41 นะฮะอย่าลืมนะครับวงเล็บว่า
ค่ะ เรื่องเล่าเช้านี้เด็กค่ะ
เป็นของขวัญสำคัญเลยเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่เด็กๆอ่านกันแล้วก็จะได้มีคุณธรรมนะคะประจำใจ
นี่ครับเหมาะสำหรับเด็ก